ไง เสียงใหม่ เสียงใหม่ ซื้อไมค์มาใหม่ ซื้อไมค์มาใหม่ test test นั่นน่ะนั่นน่ะ เสียงหล่อ เสียงหล่อ โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun Channel นะครับผม วันนี้ก็มาดูกันว่า แพทช์ สี่จุดศูนย์จุดสาม ของ Hero of Newerth นะครับ จะปรับปรุงอะไรยังไงบ้างนะครับ เราจะเข้าไปดูกันเลย ผมจะคลิกเข้าไปเหมือนเดิม เพื่อที่เราจะได้ปรับปรุงตัวกับ patch ที่จะเข้ามาถึงนี้นะครับ จะได้รู้ว่าเออมันคืออะไรยังไงเนาะจะได้แบบแก้ทางได้ถูกว่ามันปรับยังไง มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม โอเค แพทช์ สี่จุดศูนย์จุดสาม นะครับ แพทช์ สี่จุดศูนย์จุดสาม นะครับ ปรับประจำวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ หกสิบ นะครับ ก็จะมีรายละเอียด patch ประมาณนี้นะครับ ปรับสมดุลการออกแบบของ Limited Shaman ตัวที่หนึ่งนะครับผม เป็น skill หนึ่งของ Limited Shaman ใช้ mana เพิ่มจาก เจ็ดสิบ เป็น แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ส่วน skill สาม จำนวน unit ฝ่ายเดียวกันที่ได้รับส่งต่อสูงสุดลดจาก สาม สี่ ห้า หก เป็น สาม สาม สี่ ห้า ก็คือ จาก heal แรงๆ เอาเป็นสั้นๆ ก็คือจาก heal แรงก็จะ heal เบาลงนะครับ ส่วน ulti หากใช้ใส่เพื่อนร่วมทีมแล้ว skill ยังไม่ถูกใช้งาน และ skill ถูกส่งกลับคืนมา ยัง Limited Shaman จะทำให้ cooldown เป็นเวลา สิบห้า วินาที ซึ่ง patch ก่อนหน้านี้นะครับ เรียกว่าอะไรอ่ะ มัน ถ้าเกิดเราส่งไปแล้วเพื่อนเราไม่ตาย มันจะเด้งกลับมาให้เราทันทีนะครับ แต่ต่อจากนี้ถ้าส่งให้เพื่อนแล้ว เพื่อนยังไม่ตายจะ cooldown อีก สิบห้า วินาทีถึงจะใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตามนั้นเลยก็ถือว่าปรับได้ดี ส่วน skill ของ Draconic ก็ cooldown จะไม่ลดครึ่งหนึ่งเมื่อบินกลับบ่อ อ๋อ ปกติที่ออกคาถาฟ้ามาเนี่ย จะบินไปป้อม แปด วินาที แล้วบินกลับมาเหลือ สี่ วินาทีนะครับ แต่คราวนี้ถ้าบินกลับบ่อก็จะเต็ม แปด วินาทีมั้งนะ แต่เราต้องไปดูกัน โอเค skill ulti ก็เช่นกันนะครับ เอฟเฟกต์ความเสียหายของ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนกับเป็น damage over time อะครับ ลดลงจาก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะครับ ก็น่าจะประมาณว่าไอ้ลูกไฟที่มันออกมาจาก อ่า ไอ้เนี่ยครับ น่าจะลดลงไปจาก damage หนักๆ ก็เหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าจะประมาณนั้นมั้ง ส่วนแข้งการโจมตีจาก unit ของผู้เล่นศัตรู อืม มันบอกว่า unit นะครับ unit นี่หมายถึงว่าไม่ใช่ creep นะ จะเป็นพวก เอ่อ เสกของโอฟิเลีย เสก creep ป่าของโอฟิเลีย หรือว่าเป็นพวกที่มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ ดูดเลือดใหญ่ที่เสก creep อะครับ จะทำให้ ปกติเราต้องโจมตีแข้งทั้งหมด สี่ ครั้งถึงจะตกลงมานะครับ ต่อไปถ้าเราเอา unit เราโจมตีอ่ะ จะตี สี่ ครั้ง ก็คือ เอา unit ตีอ่ะ จะลด จะตกแล้วจากปกติจะไม่ตกนะครับผม ก็สาม ก็ถือว่าดีนะ เอามาแก้ทางอย่าง Deadlift อย่างเงี้ย ปล่อย creep ปีศาจไปตีก็สามารถตกเช่นเดียวกันนะครับ ส่วน ulti ก็ลด damage ลดลงมา ไม่ใช่ลด damage ลดดูดเลือดลงมาจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม ถือว่าโกง ถือว่าโกงดี ปรับลงมาก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ลด ลดการดูดเลือดลง ส่วน skill ของเซฟเฟอร์นะครับ ความเร็วเคลื่อนที่ปรับเปลี่ยนจาก สี่ หก แปด สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเคลื่อนที่ช้าลง ตามนั้นนะครับผม ถ้าเกิดว่า skill ทำงานก็จะเคลื่อนที่ช้าลง ส่วนอีกอันนึงก็คือ skill เดียวกันนะครับ ถ้าหากศัตรูโจมตีภายในระยะ สองร้อยห้าสิบ รัศมี จะทำให้ skill สามของซิฟเฟอร์ไม่ส่งผลหลบหลีก อ๋อ ก็คือตัวตีไกลมีสิทธิ์หลบหลีกได้ แต่ตัวตีใกล้หลบหลีกไม่ได้นะครับผมในรัศมี สองร้อยห้าสิบ เอาเป็นว่าสั้นๆก็คือตีไกลมีสิทธิ์หลบหลีก แต่ถ้าเกิดตีใกล้สู้กัน หลบหลีกไม่ได้นะครับ ปรับลงกากไปเลย อืม นะ โอเค ส่วน map อื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็น่าจะปรับผมก็ไม่เข้าใจรายละเอียดมันเท่าไหร่ โอเค ส่วนอวตารมาก็จะมีอวตาร Holiday Cranks เปิดขายวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ แล้วก็ Holiday Master of Arm ขายวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ แล้วก็ Popcorn Pearl ขายวันที่ ยี่สิบ นะครับ อืม ส่วนโซซิตยินและหยาง ยินแอนหยาง ยินแอนหยาง เปิดขายวันนี้นะครับ เก้า กุมภาพันธ์ แล้วก็แก้ไขบั๊กก็จะมีเพิ่ม เอฟ พี เอส Ping ในตัวเกม เพิ่ม OpenGL Gamma Graphic อืม ถูกอะไรได้ดีขึ้นอะไรต่างๆนานานะครับผม ก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงซีรีส์แล้วก็ฮีโร่ปรับ skill อย่างถูกต้องนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรก็ลองอ่านดูนะครับผม ส่วนไอเทมก็ปรับเช่นกันทำงานได้ถูกต้องอะไรได้ถูกต้องอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ก็น่าจะมีแค่นี้สี่ตัวหลักๆ เดี๋ยวผมจะไปเล่นกันในเกมนะครับ เรามาดูเซตปิงโกะกัน เซตปิงโกะของ สี่จุดศูนย์สาม ก็จะมีนี่เลยเฟดทอซูเลอร์ของ พารากอนนะครับ แล้วก็กินเน็กซ์ แล้วก็แม็กมัดร่างสีบุ๊บผมมีแล้วร่างนี้เอามาขายทำไมวะ แล้วก็อีกร่างหนึ่งก็ร่างนี้นะครับ ไม่รู้ร่างอะไร โอเค ก็ตามนี้นะครับ ไม่มีอะไรสัวก็เท่านั้นเท่านี้เท่านี้นะครับผม น่าจะแค่นี้ละมั้ง โอเค ปิดอันนี้ไปเลย แล้วก็รายละเอียดการแข่งขันนะครับ ก็จะประมาณนี้ มีตลอดออนไลน์ รอบออนไลน์อะไรยังไงนะครับ ลีฟก็ลีฟ ลีฟ อันนี้ก็ garena นะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเค ไป เราจะไปเจอกันในเกมเลย ครับผม เอาละไว้เจอกันในเกม โอเคครับผม มา แล้วก็มาลุยกันในเกมนะครับ ของเกม Hero of Newerth นะครับผม ว่ามันปรับอะไรยังไง เราจะเริ่มกันที่ตัวที่เขาเล่นกันฮิตๆหน่อยก็คือ Draconic นะครับ แข้งจะจะเอาไว้ที่หลังนะครับ เพราะแม่งทีเด็ดจริงไอ้ตัวเนี้ย โอเค เราจะอัพให้เต็มนะครับผม เราจะมาดูกันว่าถ้าเราบินกลับมานั้น เราจะใช้ cooldown เท่าไหร่นะครับ ปกติถ้าเราบินไปป้อมไม่มีคาถาฟ้านะครับ ถ้าไม่มีคาถาฟ้าเนี่ย ใช้ cooldown สามสิบ วินาทีนะครับ โอเค cooldown ที่ สามสิบ วินะครับผม แล้วถ้าเกิดผมบินกลับมาล่ะ ปึ๊บ ปกติจะลดเหลือ สิบห้า วินะครับ ตอนนี้ไม่ลดแล้วนะครับ เต็มที่ก็คืออยู่ที่ สามสิบ วิเหมือนเดิม แล้วถ้าเป็นคาถาฟ้าล่ะครับ โอเค เจาะคาถาฟ้าก่อนสักครู่นะครับ ซึ่งตอนแรกอ่ะมันจะลดครึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะ โอเค จะ refresh ไว้ แล้วก็ไปบิน นี่ครับ สิบ วิ บินไป สิบ วิ โอเค สิบ วินาทีนะครับ แล้วถ้าเราบินกลับล่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ สิบ วิเหมือนกันนะครับ บินกลับบ้านก็ สิบ วิ ปกติจะเหลือ สี่ วินะครับ ตอนนี้เหลือ สิบ วิแล้วเหมือนเดิม อืมอาจจะมีเสียงเจียเหล็กนะครับต้องขอโทษที่บ้านกำลังทำงานอยู่นะครับโอเค ก็น่าจะเท่านี้แหละครับ Draconic แล้วก็ ulti เออ ulti ก็ทำให้ เขาเรียกว่าอะไร damage ต่อวินาทีเบาลงนะครับก็ตามนั้นแหละ น่าจะเป็นเนี่ย damage over time ก็น่าจะหมายถึงเสาตัวนี้แหละครับใช่ไหม น่าจะอันนี้แหละครับน่าจะเป็นตรงนี้แหละที่เบาขึ้นเพราะว่ามันน่าจะตีเบาขึ้นนะครับรู้สึกเอาเป็นว่า skill นี้ skill สองไม่ลด cooldown ulti ตีเบาขึ้นนะครับโอเคตามนั้นส่วนซิฟเฟอร์อีกตัวหนึ่งก็คือซิฟเฟอร์นะครับ ซิฟเฟอร์นี่ผมจะอัพเป็น max ก่อนเลยจะได้โอ้เสียงเจียเหล็กดังมากต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคซิฟเฟอร์นะครับเดี๋ยวเราจะเสกตัวที่ตีไกลๆมาก่อนนะครับเพื่อมาทดลองว่ามันสามารถหลบหลีกได้จริงไหม เดี๋ยวต้องซื้อนี่มาทำละเขาเรียกอะไรวะที่ปิด ปิดเสียงไม่ให้มันได้ยินนะครับมัน ไม่ไหวจริงมันดังเกินมัน มันดังแล้วมันก็ ไม่ไหวอ่ะเออมันดังเกินไป เวลามีงานมีอะไรเงี้ยตายเลยตายเลยดังจัด โอเคนะครับเราจะลองยิงดูระยะสองร้อยกว่า unit ก็คงประมาณนี้แหละครับนี่ประมาณนี้เราจะลองยิงไกลๆดูนะครับยิงไกลๆก่อนว่าลดไหม โดนไหม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ไม่เห็นมีวืดเลยฮะเอาวืดนี่วืดหนึ่งแล้ววืดหนึ่ง ปึ๊บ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  ปึ๊บวืดวืด วืดเอาไม่วืดวืดโอเคครับตีไกลก็ยังวืดอยู่นะครับคราวนี้เราลองไปตีใกล้ๆนะครับแบบนี้ โอเคตีใกล้ล่ะ ไม่มีวืดเลยนะครับ ไม่วืดเลยโดนทุกดอกนะครับ ทุกทุกดอกเลยเน้นๆเลยอะเนื้อเนื้อเลยอะแล้วตีไกลล่ะ โอเค โอกาสวืดก็มีแต่ว่าวืดเห็นไหมครับยังมีโอกาสวืด โอกาสที่เหมือนวิงโบครับหลบหลีกอะไรอย่างนี้ โอเคครับผมก็น่าจะประมาณนั้นนะครับแต่แม่งก็เหมือนไม่ค่อยวืดเลยว่ะวืดโอเควืดยี่กี่นัดเนี่ยเอาลองดูดิหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด เจ็ดครั้งเจ็ดแปดวืดสิบ สิบครั้งวืดสามครั้งนะครับผม ก็จะประมาณนั้นแหละเนาะ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ลดลงนะครับตามนั้นเลยก็โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอเค มาเราไปลองอีกตัวหนึ่งก็คือ โอ้เขาจะเจียเหล็กดังไปไหนวะเนี่ยถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยจริงๆนะครับ โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Devoted Shaman นะครับ Devoted Shaman ก็คือเอาเป็นว่า skill หนึ่งใช้ mana ใช้ mana อ่า มากขึ้น skill สาม heal เบาลง นี่ heal บัฟ heal เบาลงมากก็ไม่เบามากหรอกก็ถือว่าเบาอยู่โอเคแล้วก็ ulti ที่เด็ดอยู่ที่ ulti นะครับ ulti ก็คือถ้าเราใส่ ulti ให้เพื่อน ปุ๊บแล้วเพื่อนไม่โดนโจมตีเป็นเวลาสิบห้าวินาที โอเคนะครับผมจะรีไปแป๊บนึง ปึ๊บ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 กลับมาปึ๊บปึ๊บเหลือสองวิปึ๊บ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 แล้วกลับมาจะ cooldown สิบห้าวินาทีนะครับแล้วตอนนั้นเราฆ่าเขาได้ไหม แต่เราผมจะรีบฆ่าเขาก่อน เอาก็เหมือนเดิมอ่ะ อ๋อ หรือหมายถึงว่า จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะแบบว่าไม่สามารถใช้ให้เพื่อนได้ตลอดนะครับ ก็คือเราใส่เข้าไปปุ๊บ พอครบสิบห้าวิ ถ้าเพื่อนไม่โดนโจมตี หรือว่าเพื่อนโดนโจมตีนะครับ อย่างนี้เพื่อนแบบว่าไอ้ skill เนี้ยมันไม่หายไปนะครับผม กลับมาปึ๊บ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 กลับมาปั๊บ เอา โอเค เอาเป็นว่าตามนั้นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใส่ให้เพื่อนแล้วไม่โดนโจมตี ก็คือถ้าเกิดมันไม่หายไปอ่ะ จะกลับมาที่ Limited Shaman สิบห้า วินาที ทำให้ สิบห้า วินาทีนั้นน่ะ ไม่สามารถส่งต่อไปให้เพื่อนได้อีกครั้งนะครับ ก็คือไม่ต่อเนื่องนั่นเอง ก็ต้องรออีก สิบห้า วิถึงจะส่งต่อไปได้นะครับผม โอเค ตามนั้น ส่วนแคร้งนะครับ ก็เราไปดูกัน อ๋อ นี่เห็น เห็น ping ตรงนี้ไหมครับ นี่นี่ ping ขึ้นมาด้านด้านมุมขวานะครับ ping ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ P อ่า frame rate อยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะครับ การปรับปรุงก็ดีขึ้นนะ ถือว่าเราไม่ต้องกดอ่าน ping บ่อยๆนะครับผม โอเค เราจะไปลองดูนะครับว่า มันจะตกไหมสำหรับแข้ง ซึ่ง ผมคิดว่า unit ฝ่ายเดียวกันไม่รู้ผมเข้าใจถูกไหมนะ creep ก็ถือว่าเป็น unit ฝ่ายเดียวกัน แต่ว่ามันไม่ลดนะครับ มันไม่ลดอ่ะ เห็นไหมว่ามันไม่ลดครับ เนี่ยมันไม่ลดอ่ะ เดี๋ยวป้อมลองตีดูนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมปิดก่อน เนี่ยป้อมตีก็ไม่ลดนะครับ creep ตีก็ไม่ลด อย่างที่ผมน่าจะใช่แหละครับ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สมมติ creep ที่เสกขึ้นมาหรือว่าเป็น creep อย่างการที่เราโอฟิเลีย โอฟิเลีย นี่ครับผม ผมจะเสกโอฟิเลียขึ้นมา โอเคครับ เนี่ยโอฟิเลียใช่ไหม อัพให้เต็ม ครับ โอฟิเลียปั๊บ เราเสกขึ้นมา ปุ๊บ ผมจะลองดูนะครับว่าจะลดไม่ลด อ๋อ นี่ เอา โอเคครับ ผมจะตีนะครับ ปึ๊บ ลดนะครับ เห็นไหม ชาร์จลดลง ก็คือเป็น unit ที่เสกขึ้นมา อย่างเช่นเสก อ่าเขาเรียกอะไรอะลูกน้องขึ้นมา อย่าง อ่า ตัวแก้ทางอย่างเดดลิฟนะครับ เดดลิฟนี่คือตัวแก้ทางชั้นดีเลยนะ ถ้าเกิด unit โดนแบบนี้นะครับ ก็คือถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะครับ เดดลิฟ เดดลิฟก็ผมจะลองเสกเดดลิฟมาให้เห็นกับตากับตาเรียงพันกัน เดดลิฟนะครับผม โอเค เราเสกเดดลิฟออกมา อัพให้เต็ม แล้วผมจะลองเสกลูกน้องดูนะครับ นั่นล่วงนะครับผม แก้ทางแข้งก็คือออกเอาเดดลิฟมาก็คือแก้ทางได้เหมือนกันนะครับ max speed โอเค โอเค กลับมาครับ โอเค สรุปได้ตามนี้นะครับ ก็อันดับที่หนึ่งเลย ping มีตรงนี้บอก แคร้ง skill ulti ดูดเลือดเบาลง แล้วก็บินสามารถโจมตีได้ โดนโจมตีได้นะครับ โดยดู unit ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร unit ที่เป็นอันเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวนะ ทำไมชาร์จหายไป เอ๊ะ เมื่อกี้ทำไมชาร์จหายไป อืม ลองไปรีย้อนดูนะครับ ลองไปรีย้อนดูว่ามันคืออะไรนะครับทำไมชาร์จหายไป เมื่อกี้ไม่มีชาร์จนะครับ มันจะอะไรสักอย่างนะเนี่ยผมไม่บอกแล้วกัน ลองย้อนไปดูนะครับ โอเค ก็คือ skill สองแคลงจะบิน แล้วก็โดน unit โจมตีได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วน ulti ก็คือจะ ดูดเลือดเบาลง ส่วนเซฟเฟอร์ ถ้าคนตัวตีใกล้ๆ จะตีโดนทุกดอก ถ้าตีไกลก็มีโอกาสที่จะพลาดได้นะครับ ส่วนอาดิชาแมน skill หนึ่ง mana มากขึ้น skill สาม heal เบาลง แล้วก็ ulti ต้องรอ สิบห้า วิ ถ้าเกิดว่านั่นก็จะให้กับเพื่อนอีกครั้งจะไม่สามารถใช้ต่อเนื่องได้ ส่วน Draconic จะไม่สามารถ Draconic คือไม่ลด cooldown เมื่อบินกลับป้อมนะครับนี่บินกลับป้อมมาก็ไม่ลด cooldown ก็ แปด วิเท่ากันนะครับ สิบ วิเท่ากัน โอเคก็ตามนี้นะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ ไม่มีอะไรมากสำหรับ patch สี่จุดศูนย์จุดสาม นะครับ เอาไว้เจอกัน patch หน้า จะปรับยังไง จะแก้ตัวไหนก็เอาไว้เจอกันนะครับผม ไปละครับ โชคดีสิกัน thank you for watching บ๊ายบาย โชคดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ตรงมุมขวาด้วยนะครับ แล้ว